สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง Skill before passion นะคะ คู่มือตั้งต้นสำหรับคนทำงานที่ไม่อยากหลงทางไปตลอดชีวิตของคาร์ลนิวพอร์ตนะคะสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะคะ เล่มนี้ก็ 260 บาทนะคะ ก็ นะเขาก็ ผู้เขียนนี่เขาก็บอกเลยเรื่องนี้เขาจะมีกฎอยู่ 4 ข้อนะคะ กฎข้อแรกเขาบอกเลยว่า จงทำในสิ่งที่รักเป็นคำแนะนำที่แย่ อ้าวไงงั้น <laughs> ค่ะ เขาบอกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีสิ่งที่หลงไหลอยู่แล้ว เส้นทางที่นำไปสู่งานที่รักมักซับซ้อนกว่านั้น นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แบบนั้นนะค่ะ กฎข้อ 2 ก็คือ ก็คุณต้องทุ่มเทความพยายามเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งจนไม่มีใครกล้าเมินนะคะ ในเรื่องนี้เขาก็จะเน้นที่การเพิ่มขีดความสามารถแล้วก็อดทนเพิ่มขีดความสามารถแล้วก็อดทน เขาบอกว่าถ้าเป้าหมายของคุณคือการรักในสิ่งที่ทำ คุณก็ต้องสั่งสมต้นทุนทางอาชีพด้วยการพัฒนาความเชี่ยวชาญในทักษะที่หายากและมีคุณค่า จากนั้นก็นำต้นทุนนี้ไปแลกกับองค์ประกอบของงานที่ยอดเยี่ยม ค่ะ ต่อไปนะกฎข้อ 3 ก็คือกฎแห่งความเป็นไปได้ทางการเงิน จงทำในสิ่งที่คนอื่นเต็มใจจะจ่ายเงินให้ แค่นี้เลยนะ ค่ะ คุณต้องมองหาหลักฐานที่บ่งบอกว่าคนอื่นเต็มใจจ่ายเงินให้คุณเพื่อสิ่งนั้น ถ้าเจอหลักฐานก็ลุยได้เลย แต่ถ้าไม่เจอก็พับความคิดนี้เก็บไปก่อนค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายกฎข้อที่ 4 นะคะ คิดเล็กทำใหญ่ เขาพูดถึงกฎแห่งความโดดเด่นนะคะ ก็คือการตลาดที่ คุณต้องโดดเด่น ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีใครเห็นคุณ การตลาดที่โดดเด่นคือศิลปะในการสร้างสิ่งที่สามารถดึงดูดผู้คนให้หันมามอง ภารกิจจะนำไปสู่อาชีพที่ยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อมันสามารถสร้างโครงการอันโดดเด่นที่จะกระตุ้นให้ผู้คนบอกต่อกันแบบปากต่อปากนะคะ ค่ะ คุณต้องมุ่งมั่นกับการเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองให้เหนือกว่าจุดที่คุณสามารถทำได้อย่างสบายๆ รวมถึงเปิดรับ feedback ที่ตรงไปตรงมากับประสิทธิภาพของคุณ ค่ะ ภารกิจทางอาชีพที่ดีคล้ายกับการค้นพบครั้งใหญ่ทางวิทยาศาสตร์กล่าวคือมันเป็นสิ่งใหม่ๆอันยอดเยี่ยมที่รอการค้นพบอยู่ในพื้นที่ของความเป็นไปได้ในแวดวงของคุณ ในหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงหนังสืออีกหลายเล่มมากเลยที่คือผู้เขียนเขาอ่านมาแล้วเขาก็เอามาเป็นข้อมูลนะ ก็เป็นหลายเรื่องที่น่าสนใจหมอโอ๋เห็นแล้วก็ถ้า เป็นไปได้ก็จะตามมาอ่านค่ะ ก็สรุปได้อย่างเงี้ยสี่หนาเลยนะ แต่ว่าอ่านแล้วก็สรุปก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จะต้องทำด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็อดทนนะคะ อดทนแล้วก็ทำมันไป แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะรักในสิ่งที่ทำ อันนี้ก็มาคิดดูก็จริงเหมือนกันเนาะค่ะ พอเราทำไปเรื่อยเราก็เก่งเก่งแล้วเราก็จะรักในสิ่งที่ทำมีคนจ่ายเงินให้เราก็ยิ่งดีนะถ้าไม่มีคนจ่ายเราก็จะอยู่ได้ยังไงเราก็ต้องทำงานที่มีคนจ่ายให้แล้วก็ไม่ว่างานอะไรก็ตามถ้าเราเป็นเบอร์หนึ่ง มันก็สบายคือใครเขามาจ้างเบอร์หลังๆไม่มีอยู่แล้วเนาะ ค่ะ ก็รีวิวสั้นๆแค่นี้นะคะค่ะถ้าหากอยากมาตรวจกับหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ